สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมานิดา Channel นะคะ วันนี้พี่สาวมารับไปทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก็จะเป็นร้านเอ่อในสวนนะคะ ภายในร้านนะคะ เขาก็จะมีต้นไม้ต้นมะพร้าว
น้ำใช้โทรศัพท์เบอร์เก่าอยู่เหรอ
วันธรรมดาคนก็ไม่ค่อยมีนะคะ ก็จะเงียบๆหน่อย นั่งรอแล้วค่ะ ชามน่ารัก <laughs> ต้มยำรสแซ่บค่ะ ไม่ต้องปรุงเลยนะคะ ทางร้านก็จะทำขนมเองนะคะ ก็จะมีบราวนี่ ก็เป็นบรรยากาศแบบเงียบๆสงบๆนะคะ